ฟ้าหนุ่มผู้สาว <laughs> สิไปกันแล้วนี่เธอ
มาซื้อกับข้าวเหรอคะ
มาซื้อกับข้าวแล้วสิเมื่อบ้านเหรอ
จ้ะ
โอ้มี เอฟ ซี ฝากของมาให้น้ำ สิตามเมื่อเด้อ
จ้ะ
ไม่ได้คือได้ไฟผูกแขนหลายแท้แต่งงานเหรอ
โบเมื่อวานนี้นันจบเรียนนะ
เมื่อวานนี้ป้าสิม
จ้ะ
เมื่อหมึกชุดเพิ่น ป้าดแต่ละชุด <laughs> อย่างสวย เอาเตอะ ซื้อเตอะกินมื้อแรง
มาเอาปลามาซื้อปลา
ซื้อปลาซื้อไก่
มาซื้อปลาเลยเอาไปย่าง ไปเผา
เลี้ยงกันเหรอ
ฮะ
ไปกินเลี้ยงกัน
บอกจะกินเลี้ยงเราซื้อไปให้อ้ายอ้ายเราอยากกินปลาเผา
อ๋อ
เราไปกินโดนนะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวสิตาม เมื่อตามสาว
จ้ะ
สาว please เมื่ออ่ะเพิ่นมาซื้อแนวกิน แล้วมาเบิ่งแนวกิน ซื้อไปฝาก ซื้ออะไรแนวกินเหรอ เอา เมื่อบ้านเอาให้พ่อ เออ
อันหนูเป็นยี่สิบบาท
ไม่ไปทั่ว
หนูหนูหนู เป็น เป็นสามถุงบ่คะ
อืม เครื่องในป่ะ
ห่วยบ่ทันละนี่แหละมีแต่ลูกชิ้นอะไรสามไหม
คือบอกแบงค์ซาวเลยล่ะ แลกแบงค์ซาวอีกสักสองร้อยได้ป่ะ
นี่ยายดูลูกจ้ะ
ครับ <laughs> นี่ได้กิน
อันได้ข้าวเม่ากับอัน
ได้ข้าวเม่าก็มีเหรอ
ข้าวเม่าแม่อันซื้อน้ำข้าเจ้าอันบ้านบ้านน้ำเมืองบ่
ฝากเพิ่นขายเบิด อ๋อครับบ้านนายอ บ้านนาเมือง
อ๋อบ้านน้ำเมืองละเป็นอันนั้นบ้านน้ำเมือง
อืม
เป็นกระเทยมาขายนะ
เอามาล่อฮอดพี่ ป่าเขาเจ้ามาล่อขายข้าวเม่าฮอดพี่ เอ๊ะแต่กินก็ย่างซื่อๆนี่
เผาปลา
เผาปลา
จ้ะ
อ๋อ อ่าสิได้ตามไป ชิมเผาปลาบ้านสาวบิ๊กใช่ไหมนี่เบิ่งสุดก็นึกว่าเอาผ้า ผ้าอันอันคลุมโต๊ะมาพันออกมาบ้านได้เลยเนี่ยเบิ่งเบิ่งไกลๆเนาะบ่ได้เห็นเส้นอันนี้นะ บ่ได้เห็นสายเดียวนี่เขาเรียกว่าสายเดียว มันมันสวย จบมหรือก็มสาม
มสามจ้ะ
มสามแล้ววันนี้สิขึ้นม
มสี่
มสี่ไปต่อใส่
ต่อผลงานคือกัน
ต่อคนงามอืม จนบัดนี้สแมัทก็สิได้เป็นประธานแทนแล้วบัดนี้ว่าซั่น แล้วเพิ่นมีปลานะครับปลานิล หมูไก่ อืม เดี๋ยวเราสิ ตามไป เงินสาวบิ๊กนะครับพอดีมี เอฟ ซี นะครับเพิ่นส่งกล่อง กล่องพัสดุมาให้ นะครับ Facebook หนู Enjoy นะครับ to น้องบิ๊กเดี๋ยว ผมสี ตามบิ๊กไปบ้านนะครับเดี๋ยวตามไป เปิดกล่องอยู่บ้านกันนะครับ โอเคขอบคุณครับไปแล้วสวัสดีครับ